อ้าวคุณแพรว
อ้าวก็ไปอาบน้ำเรียกคุณแพรวทำไม
โอ้ย
ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ครับ
ไม่ใช่ฉันหมายถึงว่าจะเรียกคุณแพรวเนี่ยมาเล่นด้วยกัน ไปคุณไปไหนก็ไป
เชิญครับ
เชิญครับคุณแพรวทีนี้เราจะมาเล่นมุกนี่ครับผมจะเอาพัดอันเนี้ยแตะส่วนไหนคุณก็พูดอวัยวะส่วนนั้นออกมาเข้าใจไหมครับ
ค่ะ
เริ่มเลยนะครับ
ครับ
นี่
หัวไหล่ตุ๊ด หัวไหล่ตุ๊ด
นี่
หัวไหล่ตุ๊ด หัวไหล่ตุ๊ด
ยัง เก่งมากครับ
เย้
คุณสาวครับคุณสาว
ค่ะ หัวไหล่ตุ๊ดหัวไหล่ตุ๊ด
พร้อมนะครับ
ค่ะพร้อมค่ะ
นี่
หัวไหล่ตุ๊ด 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 ตุ๊ด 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 พอแล้วค่ะเข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้วค่ะ หัวไหล่ตุ๊ดหัวไหล่ตุ๊ด
คนต่อไป
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ขอโทษมาเล่นตลกนะครับมันไปออกรบครับ
หัวไหล่ตุ๊ด
ยัง
รีบไงตื่นเต้น
รีบก็ไม่ต้องมาเล่นคุณไปที่ไหนก็ไปดิ
โอ้ยเล่นหน่อยนะเอามาเร็วอ่ะหัวไหล่ตุ๊ดเอาเร็ว หัวไหล่ตุ๊ด หัวไหล่หัว หัว
ตอนนี้คุณใส่หัวไปไกลๆผมเลยไปไป ไปจะไปไหนก็ไป
มันเครียดอะมันเครียดอะมันเครียด
นี่ต้องคนนี้มีความตั้งใจคนนี้มีความตั้งใจนี่
ตุ๊ดหัวไหล่ ตุ๊ดหัวไหล่หัวไหล่ตุ๊ด
ไปไม่ถูกเลยไป
หัวไหล่
ไปเลยไปเลยผิดตั้งแต่คำแรกแล้วคุณอะผิดตั้งแต่
ผมเอง
โอเคต้องดูลักษณะคนที่อยากเล่นดูนี่
เงียบๆดู
นะ
เงียบเงียบ
หัวไหล่ตุ๊ด
ดูเขาไว้ ไวด้วยแต่ปุ๊บปับปั๊บเลยนี่
หัวไหล่ตุ๊ด
เป็นยังไง อีกทีหนึ่ง
หัวไหล่ตุ๊ด
นะ
หัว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 
ไวมากเลย ไวมากไวมากเก่งมาก
สบายมากสบายมาก
เก่งทุกคนเลยเอาละครับคุณแพรวครับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ มันฝึกซ้อมด้วยนะครับ ลาแล้วครับสวัสดีครับ ผมล้อเล่น
กลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว
พี่หลวยค่ะ แพรวมีคำถามมาถามค่ะ รอยเท้าสัตว์อะไรเล็กที่สุดในโก มดผิดมดตับไปเลย
พี่หลุยถามบ้างนะคะ รอยเท้าสัตว์อะไรใหญ่ที่สุดในโลก
ช้าง
เพชรช้างเลย
โอ้ยยายหลวยโอ้โหตายแล้วเนี่ยไปตีหัวคุณแพรวได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวไม่มีอะไรค่ะพี่ยงค่ะคือเราเล่นกันค่ะ
เล่นกันเหรอครับใช่ก็ไปบอกเล่นในคนเลยครับ
จะมาตีหัวฉันทำไม
เอ้าเขาบอกให้ถอดหมวกแล้วตีไงครับ
โอ้ยคือไม่ใช่อย่างนั้นค่ะต้องทายคำถามก่อนนะคะ
อ๋อ
ผ้าอะไรมองไม่เห็น
ผ้าปิดตาครับ
ผิดผ้าแอบ
โอ้ยแอบยังไงครับ
ก็แอบอยู่ไงคะเลยมองไม่เห็น
โอ้โห มือหนักซะด้วยเดี๋ยวเล่นด้วยครับเล่นด้วยครับ พระอะไรห้อยคอไม่ได้
พระร่วง
โอ้ยแกดูนางงามคนนั้นดิเหงือกดำเลยอ่ะ ได้ก็ไปได้ไงวะ นี่ไง ดำจังแกเป็นคู่แข่งของแดจังกึม เออน้องหนูแกเลิศ อ้าวแกไปไหนมาเนี่ยกลับจะค่ำใช่นะ
แหม ก็ไปทดสอบมุกมาเลยสิว่าใช้ได้ผลดีหรือเปล่า
แล้วใช้ได้ผลหรือเปล่า
ได้มา2 ผล
เฮ้ยมุกนะเว้ยไม่จำคุด
สาลี่
ไม่ต้องแก้
แพลวเดี๋ยวนี้พัฒนาการดีขึ้นเยอะเลยนะ นี่อย่าว่าจะพัฒนาการเลยอ่อนนุชบางนาเนี่ยก็ดีขึ้น
โอ้ยตลกตลก ตลกอึจะไหลอยู่เลย
หัวไหล่ตุ๊สโตโอ้ย
ยังไม่ดันก็อยากเล่นตลก
แพลวชงกาแฟให้แก้วดิ สรุปแล้วชงกาแฟให้แกหรือให้แก้วอะ ลงทีเดี๋ยวเช้าเลยนะ เฮ้ยอ้อมให้หน่อยดิ
อ้าวหยิบให้สาวหรือหยิบให้หน่อยจ๊ะ
ไม่ได้เลยค่ะเปิดเข้ามาเลยค่ะ
โอ้โหเชิญเลยเชิญเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้จะสอนมุกอะไรแพรคะคุณแต๊ด
เป๊กครับ
อ้าวไหนพี่บอกว่าพี่ชอบพี่แอดเปล่าแล้วก็เลยชื่อแต๊ดไงคะ
แต่วันนี้ผมชอบเล็กบาวครับจากตุ๊กก็เลยเป็นเต็กครับ
แล้วนี่พี่ยงก็มากับพี่เต๊กเขาด้วยเหรอคะ
ครับเอาวันนี้ผมมาเป็นผู้ช่วยเขาครับ ครับผม
เอาละครับคุณแพรครับพื้นฐานของการเล่นตลกเนี่ยนะครับสังเกตได้นะครับตลกแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีท่าเต้นประจำตัวของเขาอย่างเช่น
ชูศรีเชิญยิ้มรู้จักไหมครับ มีท่าเต้นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลยเนี่ยเดี๋ยวดูตัวอย่างครับดูตัวอย่างครับ
โอเคค่ะ
ดนตรี
ทำดนตรีได้ไหมฮะ
นี่ นี่ท่าชูศรีเชิญยิ้ม
คนต่อไปครับโหน่งชะชะชา
เฮ้ยเดี๋ยว ดนตรีซ้ำ เปลี่ยนใหม่ครับ
เรื่องมากแต่
พอครับนี่ท่าของโหน่งชะชะชา
เป็นท่าเต้นเฉพาะตัวของเขา
คุณแม่ครับ สักท่านึงครับ
ได้ค่ะ
โอ้ย เอ้าเลิศเลิศเราว่าแต่ลงแต่เลิศเลิศไม่ดีนะเลิศเลิศเลิศ
โอ้ย ไม่ไหวแล้วครับคุณแพรวเต้นไม่ได้เรื่องเลย
อ้าว
อย่างคุณแพรวนี่ต้องเอาท่านี้ครับ
ค่ะ
อีทวงฟราย
โอ้ นะคะคุณภาวตีจะหาจิ้งจกรับประทานหรือไงคะ
ขอโทษนะคะคุณน้องโหน่ นี่มันเป็นท่าพี่อีทวงไฟนะคะ โอ เค พี่เต้คะ สรุปแล้วเนี่ยแพรจะเล่นตลกได้หรือยังล่ะคะ
โอ้ยผมก็ไม่สามารถบอกคุณแพรวได้นะครับคุณแพรวเนี่ยต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองครับ
ไงคะ
<coughs> การที่จะเป็นตลกที่ดีนะครับคุณต้องเล่นตลกต่อหน้าคนเศร้า ที่เขากำลังทุกข์ถ้าคุณเล่นให้เขาหัวเราะได้แล้วล่ะก็นั่นแหละคุณน่ะประสบความสำเร็จ
และ ใน วันนี้ เธอนั้นจงหยัดยืน
เอาคนนี้เลย โอ้ยกล้าลอยมันเอา โชว์ไปเลยโชว์
ลอตเตอรี่ไหมครับพี่ลอตเตอรี่ครับ
โถ่เอ้ย นี่ ตามันบอดเล่นให้ตายมันก็ไม่ขำ
ก็ไม่รู้อ่ะ
ตาบอดอย่างนี้นะมันต้องเล่นมุกคำพูด
ไงอ่ะ
คือพูดไปเขาฟังแล้วเขาจะฮาเขาจะขำ อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองใหม่นะเดี๋ยวใครมาปุ๊บเล่นเลย
ขำเลยไหม
ไอ้นี่ไม่เอาแล้วนะ อ๋อนี่เลยนี่เลย
พี่ขามาคนเดียวเหรอคะ นี่พี่หนูมีเรื่องนะจะเล่าให้พี่ฟังตลกมากเลยล่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะเขาไปจ่ายตลาดไปซื้อปลาช่อนแล้วก็เครื่องแกงเพื่อที่จะไปทำแกงส้มที่บ้านแล้วเขาก็เดินไปซื้อผักแล้วทันใดนั่นเองมีหมาตัวหนึ่งวิ่งวิ่งมาแล้วก็กระโดดข้ามปลาช่อนของผู้หญิงคนนั้นวิ่งหนีไปแม่ค้าก็เลยร้องตะโกนบอกว่าเฮ้ยคุณนี่หมาเนี่ยมันข้ามปลาช่อนคุณวิ่งหนีไปแล้วผู้หญิงคนนั้นบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกค่ะถึงมันจะข้ามปลาช่อนไปเนี่ยมันก็กินไม่อร่อยหรอกเพราะว่าเครื่องแกงอยู่นี่
แต่นั่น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 ปั๊ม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  ไอ้บ้า แม่เป็นไงวะ คนบ้า ดู ไม่หาพาเครียดมาอีกแล้ว
หนูเป็นไรลูกร้องไห้ทำไมอะคะ
หลงทางครับ
หลงทางเหรออุ้ยหาพ่อแม่ไม่เจอใช่ไหมเนี่ย โอ้เอาอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าพ่อแม่หาหนูไม่เจอนะเดี๋ยวพี่จะให้ตำรวจเขาพาไปส่งที่บ้านดีไหม อย่าร้องดิอย่าร้องอย่าร้อง
เงียบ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 
ทำไงดีเอางี้เดี๋ยวพี่เล่นตลกให้ดูดีไหมคะดีไหมคะเดี๋ยวพี่นะจะเปลี่ยนหน้าพี่ให้กลายเป็นลิงเลยดูนะ ลิง เปลี่ยนเป็น หมู หัวเราะแล้ว
สำเร็จ
ยินดีด้วยคุณแพรวนะครับยินดีในความสำเร็จคุณแพรวดูซิในที่สุดคุณแพรวก็สามารถเล่นตลกได้นะครับทำให้คนขำได้ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กๆก็ตาม
ถ้ายายเมย์กลับมานะแพรวอ่ะจะเล่นตลกให้ยายเมย์ดูรับรองเลยว่ายายเมย์เนี่ยจะเลิกบ่นจู้จี้จุกจิกเพราะว่ายายเมย์มัวแต่ขำจนอุจจาระแตกอุจจาระแตกเนี่ย แหม ก็ได้อาจารย์ดีนี่คะ
แต่คุณแพรวครับคุณแพรวไม่ต้องพูดอย่างนั้นหรอกครับยังไงยังไงอะผมก็คิดตังค์ ล้อเล่น
ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่สอนมุกตลกให้
ไม่เป็นไรครับผมขอแค่เบอร์โทรคุณแพรวเท่านั้นเอง
ล้อเล่นใช่ไหมคะเนี่ย
เรื่องจริงครับ ล้อเล่น
แพรวแล้วตกลงแพรวจะเล่นตลกให้สื่อมวลชนดูเมื่อไหร่อ่ะ
พรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้นี่นะเป็นงานครบรอบ1 ปีนิตยสารหักหลังมายาเขาเชิญให้ฉันเนี่ยขึ้นไปกล่าวคำอวยพรบนเวที
โอ้ยนี่จริงเหรอครับ
จริงอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยเพราะงานเนี่ยเขาเชิญผมขึ้นไปเป็นพิธีกรบนเวทีด้วยครับ
จริงเหรอ รับรองเลยว่างานนี้สนุกแน่
สวัสดีครับทุกท่าน เนื่องในโอกาสครบรอบ1 ปีของนิตยสารหักหลังมายา ขอเรียนเชิญคุณแพรวขึ้นมากล่าวคำอวยพรบนเวทีด้วยครับ
แกพร้อมแล้วใช่ไหมวะ ดีๆด้วย
เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
ใจเย็นๆหน่อยครับคุณแพรว
ค่ะคือว่า แพรวรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยพูดไม่ค่อยเถือกค่ะ
ไม่ค่อยถูก
รู้สึกเป็นก่างมากค่ะ
เป็นเกียรติ
ที่มาในงานโน้น
งานนี้ นี่คุณแพรว
แพรวก็ขอให้นิตยสารหักหลังมายานะคะอยู่จนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยค่ะ
โอ้โห ขอบคุณคุณแพรวมากเลยนะครับ
ค่ะ
เอาละครับทีนี้ก็ขอเชิญทุกท่านส่งตัวบ่าวสาวเข้าหอกันได้แล้วครับ